สรุปหนังสั้นๆ เรื่อง Deepwater Horizon ฝ่าวิบัติเพลิงนรก ภาพยนตร์เรื่อง Deepwater Horizon ฝ่าวิบัติเพลิงนรก สร้างจากเหตุการณ์จริงของโศกนาฏกรรมแท่นขุดเจาะน้ำมัน ที่ระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา บอกเล่าเรื่องราวความกล้าหาญของเหล่าคนงาน ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางเปลวเพลิง และมหาสมุทรอันมืดมิด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสิบ ไมค์วิลเลียมส์ หัวหน้าช่างเทคนิคอิเล็กทรอนิกส์กำลังเตรียมตัวเดินทางไปทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon ของบริษัท Transocean ซึ่งปฏิบัติการขุดเจาะให้กับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ บี พี กลางอ่าวเม็กซิโก เขากล่าวอำลาภรรยาและลูกสาว โดยไม่รู้ว่านี่จะเป็นการเดินทางสู่ฝันร้ายที่เขาจะไม่มีวันลืม เมื่อเดินทางถึงแท่นขุดเจาะ ไมค์ได้พบกับจิมมี่ มิสเตอร์จิมมี่ฮาเรล ผู้จัดการแท่นขุดเจาะ ทั้งสองรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ และความตึงเครียดที่คุกรุ่นอยู่บนแท่น เนื่องจากโครงการขุดเจาะล่าช้ากว่ากำหนดไปถึง สี่สิบสาม วัน ทำให้กลุ่มผู้บริหารจาก บี พี นำโดยโดนัลด์วิตรีน กดดันให้ทีมงานเร่งรัดขั้นตอน และข้ามการตรวจสอบความปลอดภัยที่สำคัญ โดยเฉพาะการทดสอบแรงดันของซีเมนต์ที่ใช้อุดหลุมเจาะ ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะป้องกันไม่ให้ก๊าซและน้ำมันทะลักขึ้นมา มิสเตอร์จิมมี่และทีมงานของเขาแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อผลการทดสอบแรงดันเชิงลบ ซึ่งบ่งชี้ว่าซีเมนต์อาจไม่แข็งแรงพอจะรับแรงดันมหาศาลจากใต้พื้นทะเลได้ แต่กลุ่มผู้บริหาร บี พี กลับเพิกเฉยต่อคำเตือน และตีความผลการทดสอบเข้าข้างตัวเอง โดยอ้างว่าเป็นความผิดปกติของระบบ และสั่งให้ทีมงานเดินหน้าสูบโคลนออกจากท่อ เพื่อเตรียมปิดหลุมเจาะต่อไป การตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งนั้น ได้นำไปสู่หายนะในที่สุด เมื่อแรงดันมหาศาลจากใต้พิภพเอาชนะซีเมนต์ที่ไม่ได้คุณภาพ ก๊าซมีเทนจำนวนมหาศาลได้ทะลักขึ้นมาตามท่อขุดเจาะด้วยความเร็วสูง เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงที่บริเวณพื้นแท่นขุดเจาะ แรงระเบิดส่งผลให้โคลนและน้ำมันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะเกิดประกายไฟ และแปลเปลี่ยนแท่นขุดเจาะทั้งแท่นให้กลายเป็นนรกบนดินในพริบตา แรงระเบิดครั้งแรกและครั้งต่อๆมา สร้างความเสียหายอย่างหนัก ระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารทั้งหมดถูกตัดขาด พนักงานบนแท่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชีวิต ต่างตกอยู่ในความโกลาหลและความมืดมิด มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทันทีหลายราย มิสเตอร์จิมมี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดในห้องอาบน้ำ ท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโหมและโครงสร้างแท่นที่กำลังพังทลาย ไมค์วิลเลียมส์ ผู้รอดชีวิตจากแรงระเบิด ได้รวบรวมสติและความกล้าหาญออกตามหาและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ช่วยชีวิตมิสเตอร์จิมมี่ที่บาดเจ็บสาหัส และพยายามนำทางลูกเรือที่รอดชีวิตไปยังจุดรวมพล เพื่อลงเรือชูชีพ ในขณะเดียวกัน แอนเดรียเฟลทัส เจ้าหน้าที่ควบคุมตำแหน่งแท่นขุดเจาะ พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน แต่กลับถูกกัปตันเรือสั่งห้ามไว้ในตอนแรก เพราะยังเชื่อว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก่อนที่ไฟจะลุกลามจนเกินควบคุม ภาพยนตร์ได้ถ่ายทอดให้เห็นถึงความกล้าหาญและการเสียสละของเหล่าคนงาน พวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งเปลวไฟที่ร้อนระอุ การระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นระยะ และโครงสร้างเหล็กที่พร้อมจะถล่มลงมาทุกเมื่อ ฉากที่บีบคั้นหัวใจคือตอนที่ไมค์และเพื่อนร่วมงาน ต้องกระโดดจากเครนสูงลงสู่ทะเลที่เต็มไปด้วยน้ำมันและเปลวเพลิงเพื่อหนีตาย ในที่สุดหน่วยยามฝั่งและเรือที่อยู่ใกล้เคียงก็เดินทางมาถึง เพื่อช่วยอพยพผู้รอดชีวิตออกจากทะเลเพลิง ผู้รอดชีวิตถูกนำตัวไปยังเรือลำเลียงเดมอนแบงสตันที่อยู่ใกล้เคียง พวกเขาอยู่ในสภาพอิดโรย บาดเจ็บ และเสียขวัญ พร้อมกับความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปถึง สิบเอ็ด คน ซึ่งหาไม่พบและสันนิษฐานว่าเสียชีวิตในกองเพลิง ภาพยนตร์ปิดท้ายด้วยภาพของไมค์วิลเลียมส์ที่ได้กลับบ้านไปพบหน้าครอบครัวอีกครั้ง แต่บาดแผลทางใจจากเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงฝังลึก จากนั้นจึงตัดสลับไปที่ภาพเหตุการณ์จริง คลิปคำให้การของผู้รอดชีวิต และข้อมูลเกี่ยวกับหายนะครั้งนี้ แท่นขุดเจาะ Deepwater Horizon จมลงสู่ก้นทะเลในอีก สามสิบหก ชั่วโมงต่อมา และปล่อยให้น้ำมันดิบรั่วไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโกนานถึง แปดสิบเจ็ด วัน ปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลออกมา คาดว่ามีมากถึง สองร้อยสิบ ล้านแกลลอน ก่อให้เกิดหายนะทางสิ่งแวดล้อมครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ก่อนจะขึ้นรายชื่อและรูปภาพของลูกเรือทั้ง สิบเอ็ด คน ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เพื่อเป็นการไว้อาลัย ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ